Edward the man eating train Edward นั้นเขากำลังจะกินรถไฟเหรอ อืมเขาจะกินไปเพื่ออะไรวะ เพื่อ น่าจะกินรถไฟทำไม อาหารอร่อยอร่อยก็มีนะ อย่างเช่นพิซซ่าเบอร์เกอร์อะไรวะสปาเกตตี้อ่าลาซานญ่าอย่างเงี้ยอาหารอร่อยมีเยอะแยะล่ะทำไมนายต้องกินรถไฟด้วยวะฉันไม่เข้าใจนายจริงๆเลยไอโอ้ยรูปร่างมันก็เหมือนกับกุ้ง lobster เลยนะ ฉันขอเรียกนายว่า lobster train ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม eating train นะครับอ่า Edward พร้อมที่จะกินรถไฟตลอดเวลา ก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวยังไงวะ เป็นเกมเอาง่ายคือเกมแนวเอาชีวิตรอดจากรถไฟปีศาจตรงนี้นะครับ ปีศาจ lobster นะครับ ผมว่าทรงมันคล้ายๆกับโทมัสนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโทมัสคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับโทมัสคือรถไฟนี่นะครับ มันเป็นรถไฟอ่าเด็กๆนะครับเอ่อที่ตอนเด็กๆผมเคยชอบมากๆเลยแล้วผมซื้อมันมาเลยครับ ก็มันคล้ายๆกับรถไฟโทมัสนะครับเออเปลี่ยนจากรถไฟโทมัสเป็นรถไฟ lobster คลิปนี้สนับสนุนโดย editmeis ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star และยังมี map อื่นๆอีกมากมาย บริการ Robux Server วี ไอ พี รับกดผลปีศาจ map Blox Fruits และยังรับกด game pass map ต่างๆ อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ร้านนี้ยังมีบริการจำหน่าย ไอ ดี เกมนะครับ ใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โอเค ผมเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยละกำลังจะออกเดินทางภายใน สิบ เก้า แปด โอเค ในระหว่างรอเดี๋ยวไปนึงผมขอเช็คอุปกรณ์อะไรต่างๆก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมมีปืนประมาณ ห้า กระบอกนะครับ จริงๆ ตอนแรกคือมันมีปืนนี้นะครับ อ่า มันเป็นปืนนี้นะครับที่พกมาติดตัวสำหรับเรานะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆนะครับ เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 รถไฟไป เอา เดี๋ยว ผู้โดยสารยังอยู่ตรงนี้เลยนะอ้าวแล้วกูทำไมกูทำไมกูอยู่ตรงนี้วะ เอาเออ เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ อันตรายระดับกลาง เวลาสี่นาที โอเค อ่า อะไรวะ มีอาวุธนะครับ โอเค รถไฟมีอาวุธนะครับ โอเค เราต้องค่อยๆ นะครับ ปึ๊บไปหนึ่งขอเก็บไอ้นี่ก่อน อันนี้คือมันเป็นกล่องนะครับ กล่องตั๋วนะครับ ตรงนี้คือ อ่าที่เก็บกระสุนกับเก็บเลือดนะครับ ถ้ากระสุนเราหมดหรือว่าเลือดเราหมด ก็สามารถไปเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะขออยู่ตู้รถไฟตัวเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปยุ่งของคนอื่นนะครับ อืม นี่แหละครับคนเท่อะฮือเพื่อน แป๊บนึงนะ ขอไปดูเอ่อตู้นายหน่อยนะว่าตู้นายเท่หรือเปล่านะโอ้ตู้นายไม่เท่เหมือนตู้เลยอ่ะดูดิตู้แล้วเนี่ยโคตรเท่เลย รถไฟไอ้โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วเอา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 โอ้โหโตกู ไม่ มันมาตรงนี้แล้ว โอ้ยกูตาย มันมาตรงนี้แล้วโอ้โหเลือดกูเหลือแปดสิบสี่มึงอยาก เอ้ยแป๊บนึงเก็บเก็บอันนี้ก่อนมันมาตรงนี้มันมาตรงนี้กลับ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  เลือดกู เลือดกู โอ้โอ้ยเลียอะไรเนี่ยเลือดกูเหลือสี่แป๊บนึงจะตายแล้ว เลือดจาน ฉันไม่รอดเนี่ยแป๊บนึงเก็บเลือดก่อนนะครับท่านผู้ชมแม่งเอ้ยกูเตยเก็บกระสุนก่อนรู้สึกว่ากระสุนมันหมดเร็วนะครับเออเราต้องเก็บไว้เผื่อนะครับอืมเอ้าไปตรงนั้นแล้วแป๊บนึงขอวิ่งไปก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเปิดประตูโอ้โหแม่งประตูล็อกว่ะผมอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นแม่งล็อกว่ะมันต้องใช้เวลานานมันต้องใช้เวลานานในการเปิดนะครับดูเหมือนว่า lobster จะไปตรงนั้นนะครับโอ้ยแม่งเอ้ยกูแล้วกูต้องมาปลดล็อกประตูปัญญาอ่อนด้วยนะมึงจะล็อกเพื่อ นายจะล็อกทำไมวะเสียเวลาสุดเลยเนี่ยปลดล็อกได้ละอ้ามีตั๋วตรงนี้นะครับขอเก็บตั๋วก่อนก็แล้วกันนะครับตายก็ตายไปเถอะขอเก็บตั๋วก่อนเพราะตั๋วมันสำคัญที่สุดนะครับอ่าได้ละได้ละ lobster อยู่ไหนวะ เดี๋ยวโอ้โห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  กูตายไม่ อ๋อ มันทำไมมีแค่นี้เองนะวะแม่งเอ้ยพวกมึงทำไมพวกมึงแบบ ไม่โหดโหดวะเหมือนกูเนี่ยโอเคมาเริ่มเกมต่อไปละโอ้พระเจ้าความอันตรายระดับสูงอาวุธแม่งสีม่วงด้วยแล้วก็อันนี้คือคืออะไรวะแม่งกูไม่รู้จักวะเป็นว่าแม่งความอันตรายระดับสูง ตายแน่ฉันงานนี้เนี่ยโอ้แล้วตรงนี้แม่งเอ้ยกูโชคร้ายด้วยนะมาแล้วมาแล้ว มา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  พร้อมลุยเสมอนะครับพี่น้องปองป่า มันยิง missile กูก็ว่าอยู่ทำไมมันยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอเคเรายิงระยะไกลนะครับระยะไกลเราได้เปรียบอยู่นะครับเพราะเรามี Desert Eagle นะครับโอ้ยผมรู้สึกไม่ปลอดภัยละแม่งกูอยู่ใกล้ถังน้ำมันอีกด้วยนะ เอาเฮ้ยนี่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 มาเลยมาเลยมาเลยยิงช่วยกันนะเพื่อน ยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกัน มันมันมัน ปึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปขึ้นไปขึ้นไปดิวะ ชิบหายละ ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่มันกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแน่ตรงนี้ปลอดภัยนะครับโอเครอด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 โอ้ผมนึกว่าต้องตายแล้วครับผู้ชมนึงเก็บกระสุนก่อน แม่งเอ้ยเอ้ากูเก็บเลือดทำไมวะโอเคผมยิงจากระยะไกลน่าจะทำ damage ให้มันได้นะเราต้องเอาชีวิตรอดเหลืออีกแค่สองนาทีนะครับโอ้โหแม่งทางโดนตัดว่ะผมโดดไปไม่ได้นะถ้าผมโดดไปนี่ผมตายเลยเนี่ย
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กูตายโอ้ไม่ฉันตายแม่งเหลือกูคนเดียวอีกด้วยนะแม่งแป๊บนึงเดี๋ยวขอไปซื้อปืนใหม่ก่อนอันนี้เนี่ย hotel หรือโรงแรมเดอะบาวเทียอะไรก็ไม่รู้ขอซื้อปืนหน่อย อะไรเนี่ยโอ้ยิดขี้ แม่งขั้นต่ำแม่งต้อง โอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยว่ะผม ผมว่าชาตินี้ผมคงเก็บไม่หมดอะโอเค เอาเป็นว่า ผมจะขอเก็บเงินซื้อไอ้พวกนี้ก็แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้แม่งปืนแม่งโคตรโหดเลยวะปืนกูแม่งโคตรไก่เลย แม่งดูดิมินิเก้ากับอะไรวะไอ้ Desert Eagle นะครับแห้งเอ้ยความอันตรายระดับกลางถ้าได้ยินเสียงน้ำมูกไหลผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมเป็นหวัดนะครับบวกกับเจ็บคอบวกกับกูเป็นไข้ด้วย ตอนนี้คือกูจะตายละ <laughs> เฮ้ยจีนะ โอเคมาขอเก็บตัวก่อน ปึ๊บผมอยากลองเล่นมุมมองแบบ third person นะครับ อ่าเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะครับโอเคเดี๋ยวไปนึงตานี้ผมจะลองเล่นเป็นแบบมุมมองบุคคลที่สามดูนะครับว่าจะรอดหรือจะพังโอ้โหไอหมอนี่แม่งแต่งตัวเหมือนกล้วยเลยว่ะแกเหมือนกล้วยเหรอกล้วยลิงนะครับกล้วยลิงเยอะกล้วยลิง โอเครู้สึกไม่ถนัดเลยนะครับเล่น third person เนี่ย โอเค ตรงนี้ไปได้นะครับเออโอเคเอ้ยข้างบนนั้นมันสามารถขึ้นไปได้เหรอโอเคผมจะขึ้นไปก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่เล่นแบบ third person เอามันมันเล่น third person ไม่ได้เหรอมันเล่นได้แค่ first person นะครับโอเคไม่เป็นไร โอ้โห ปึ๊บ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 ว้ายเออกูตกรถไฟกูไม่เล่นแล้ว first person เนี่ยแม่งเล่นโคตรยากเลยโอเคมาเกมสุดท้ายละกูไม่ไหวแล้วแม่งกูกูเจ็บคอมากเลยเออ แม่ <laughs> ว้ายกูขอเป็นระดับง่ายเถอะโอ้แม่งติดอาวุธ missile ด้วยว่ะแล้วก็รถไฟแล้วก็ประเภท กูท้อว่ะมาไม่เป็นไรระดับกลางก็ระดับกลางมาเถอะโอ้ว้าวมาก็ได้ตั๋วมาประมาณสี่ใบนะครับทำไมวันนี้ผมโชคดีจังเลยวะแม่งได้ตั๋วหกใบด้วยนะ เกตเกตกูดีเลยเชิงอ้าวได้สี่เองไม่เป็นไรนะครับได้สี่ก็เอ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีด้วยว่ะแม่ง ผมโชคดีจังเลยวะ แม่งผมได้มาประมาณเท่าไหร่วะรวมทั้งหมดก็เจ็ดอันละแม่งผมได้เจ็ดกล่องละ อย่าบอกนะว่าตรงนั้นก็มีน่ะเดี๋ยวไปดูผมไปดูตรงนั้นก่อนโอ้ยตรงนี้มีด้วยนะแปดอัน โคตรที่เลยกูไม่ต้องฆ่าละแม่งรถไฟ ล็อบสเตอร์น่ะโอ้ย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  เออไม่กูมัวแค่เก็บตั๋วแล้วกูก็ตายมาตาสุดท้ายจริงๆละขอแก้ตัวใหม่ตะกี้นี้ผมนั้นตายเพราะความโลภตัวเองแม่งเอ้ยกูท้อจริงๆเลยตายเพราะความโลภตัวเอง very good เริ่มไปเลยรถไฟแกออกเร็วๆนะฉันจะแก้ตัวใหม่เอาเฮ้ยอย่าลืมรับฉันไปนะเดี๋ยวไม่กู เอ้ยอ้าวโอเค มาดูดิเฮ้ยในที่สุดความอันตรายระดับต่ำผมต้องชนะให้ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ว่ายังไงผมก็ต้องชนะให้ได้ผมจะไม่เป็นไอ้ขี้แพ้ไอ้ loser ละผมจะไม่เป็นไอ้กากละแล้วผมก็จะไม่เก็บตั๋วละแม่งตั๋วอาถรรพ์พูดจริงๆนะเก็บทีไรแม่งตายทุกทีอ่ะ เออมาเลยกูขึ้นมาพอที่จะสู้มึงตลอดเวลาวะ เกือบเกือบเกือบฮึบโอเคมา ขอใหม่นะครับมาเลยมาเลยรู้สึกว่าเน็ตผมถ้าเน็ตผมกระตุกเกินไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมาแล้ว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 กิ้ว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  มาเลย มาอยู่ตรงนี้ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ นี่ผมจุกตลอดเวลานะครับปึ๊บทำไมมาเล่นงานเนี่ยกูวะ แม่งเอ้ยกูเนื้อหอมเกินไปเลยวะเฮ้ย โอเคโอเคมันเล่นงานคนอื่นละ แม่งเอ้ยกูนึกว่าเล่นงานแต่กู ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ กระสุนกูใกล้หมดแล้วกระสุนกูใกล้หมดแล้วโอเคโอเคมันหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้ เดี๋ยวเราพักเติมกระสุนกระสุนกูโอ้แม่งเอ้ยกระสุนกูหมดโอเคที่ไหนมีกระสุนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ยท่านผู้ชมผมเห็นละเฮ้ยโอเคนี่ตัวนี้ก็มีนะครับจริงๆตอนแรกคือผมจะไปเอาตรงนั้นนะครับอีกชั้นหนึ่งอ่ะเออนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีนะครับอ่ะ ผมจะขอเก็บสองกล่องก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเวลามันต่อเดี๋ยวว่า lobster ต่อไปอ๋อนี่ไงนี่ไงมาละวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหแม่งกูลืมชาร์จกระสุน ยิงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ผมว่ามันน่าจะไม่รอดนะพูดจริงๆนะ
Bye.
กูนี่แหละน่าจะไม่รอดนะ ใครตายวะ น่าน่าน่าหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีทำไมวะโอ้โหแม่งตะกี้นี่ใครตกรถไฟวะขอแสดงความเสียใจให้กับคนที่ตกรถไฟกันด้วยนะครับอ่าสาธุสาธุนะโมอมิตรพุทธนะครับตอนนี้คนอยู่บนรถไฟเหลือแค่สองคนนะครับท่านผู้ชมเหลือแค่ผมกับคุกกี้นะครับอ่าผมว่า น่าจะ easy นะครับเพราะว่ามันเป็นความอันตรายระดับต่ำนะครับซึ่งผมสามารถเอาชีวิตรอดได้อย่างง่ายดายนะครับมันไม่เหมือนยากนะครับอ่าผมกับไอ้หมอนี่นะครับผมอยากขึ้นไปข้างบนหน่อยนะผู้ชมโอเค ขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอ้ยตรงนี้แม่งวิวโคตรดีเลยว่ะมาโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม โอ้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 โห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  ใจเย็นก่อนน้องบ่าวน้องบ่าวน้องบ่าวกูจะตายกูจะตาย ปึ๊บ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  ไอหมอนั่นตายหรือยังโอเคยังไม่ตายยังไม่ตายแม่งตึงจัดแม่งคนที่เหลือความอันตรายระดับต่ำเนี่ย จิ๋วหาแล้วมาเล่นกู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  ฮึบ กระสุนกูหมดกระสุนกูหมดไปนึงซัดก่อนซัดก่อนโอเคโอเคโอ้มันวิ่งหนีไปแล้ว โอเคมาใหม่แล้วมาใหม่แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่ามันตรงนี้เพื่อนหนีเชเชเชวเชวเชว โอ้โหเพื่อนกู ชิบหายแล้วเล่นกูเล่นกู ตายแน่ตายแน่ตายแน่ กูตึงจัดเลยว่ะ ตึงจนจะขาดละ โอ้ yes ผ่านละ ได้ตั๋วประมาณสามสิบห้านะครับว้าเสียดายฆ่ามันไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยได้ได้โบนัสอีกว่าโอ้ยในที่สุดผมก็ชนะแล้ว เฮ้ยผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายจะแหกลาคอกูเนี่ย